สวัสดีค่ะเด็กๆ เหมือนเช่นเคยนะคะ เรามาเจอกันในวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านสะนางมโนรา เจอกับคุณครู Natnaree Rattanachote หรือที่เรียกกันว่าครูเดียเหมือนเช่นเคยนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง คอมพิวเตอร์นั้นมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ สี่ ส่วนด้วยกันคือ ส่วนที่หนึ่ง Processor อุปกรณ์ที่เห็นคือ ซี พี ยู ทำหน้าที่ในการประมวลผลนะคะ ส่วนที่สอง หน่วยความจำ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Memory อุปกรณ์ที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือ แรม ส่วนที่สาม ประกอบด้วยส่วนของ Input และ Output ส่วนของ Input ประกอบด้วยกล้องเว็บแคม ทำงานคล้ายกับดวงตา แป้นพิมพ์และเมาส์นะคะ ทำงานคล้ายกับมือทั้งสองข้างนะคะ ลำโพงหรือหูฟัง ทำงานคล้ายกับหูของคนเรานะคะ และไมค์นะคะ ทำงานคล้ายกับปาก ในส่วนของ Output นะคะ ประกอบไปด้วย จอภาพหรือจอคอมพิวเตอร์นะคะ ทำหน้าที่ในการแสดงผลบนหน้าจอ และปรินเตอร์นะคะ ใช้ในการแสดงผลในรูปแบบของกระดาษ ส่วนที่สี่คือสื่อจัดเก็บข้อมูล ภาษาอังกฤษเรียกว่า storage นะคะ อุปกรณ์ที่เห็นก็คือ hard disk นะคะ ซึ่งส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง และส่วนที่สี่ ทำหน้าที่คล้ายกับสมองของคนเรานะคะ จำไว้ให้ดีนะคะเด็กๆ เด็กๆจะไม่ค่อยเห็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง และส่วนที่สี่นะคะ เพราะทั้งสามส่วนประกอบอยู่ในเคสนะคะ หรือที่เราชอบเรียกกันผิดๆว่า ซี พี ยู นั่นเอง มีลักษณะคล้ายกับกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ ที่วางคู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ ในเคสประกอบไปด้วยอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ซี พี ยู Mainboard Power Supply Hard Disk RAM และ ซี ดี รอม นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเด็กๆก็น่าจะรู้จักกันบ้างแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าคอมพิวเตอร์กับมนุษย์เหมือนกันอย่างไรบ้างคะ เอ๊ะ ลองคิดดูสิคะ ค่ะ การบ้านของเด็กๆวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจับคู่อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์กับมนุษย์ที่มีหน้าที่การทำงานในลักษณะเดียวกัน โดยวาดและลากเส้นลงไปในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ตัวอย่างปากของเด็กๆนะคะทำหน้าที่คล้ายกับไมโครโฟน ก็จะลากปากไปหาไมโครโฟนนะคะ และในหน้าจอของนักเรียนนะคะ ก็จะมีสมอง ตา มือ และหู ให้นักเรียนลากไปยัง ลากเส้นนะคะ ไปยังอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ที่มีการทำงานคล้ายกันนะคะ ซึ่งให้นักเรียนวาดตามหน้าจอนี้ลงไปเลยนะคะ ในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณ หากนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถส่งข้อความทักมาที่ไลน์ห้องชั้น ป หนึ่ง ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ